เทศกาลแห่งการเฉลิมฉลององค์พระพิฆเนศ
1 ปีมีครั้งเดียวกับการต้อนรับองค์พระพิฆเนศ
กับชุดไหว้ชุดบูชาองค์พระพิฆเนศที่คุ้มกว่า
ฟินกว่า
ต้อนรับสักการะบูชาพระองค์ตลอดทั้ง 10 วัน หรือจัดหนักแค่วันเดียว ครบจบคุ้มในเซต A ค่ะ ด้วยขนมไหว้ 10 สี 10 สูตร 20 ลูก ของไหว้ของบูชาแบบครบเซต พร้อมทำพิธีแบบปังๆ รวมทั้งสิ้น 35 รายการ คุ้มกว่า สะดวกกว่า จัดเต็มกว่า ทั้งหมดนี้เพียง 1,999 บาท จากราคาปกติ 3,819 บาทค่ะ สั่งด่วนจำนวนจำกัดนะจ๊ะ
หรือจะเป็นเซตบีไหว้จัดหนัก บูชาพระพิฆเนศแบบฟินฟินๆคุ้มค่า ราคาดี ส่งฟรีไปเลย ด้วยขนมสูตรขายดีที่สุด 9 ลูกมงคลของไหว้ของบูชาแบบครบเซต รวมทั้งสิ้น 26 รายการ ทั้งหมดนี้เพียง 999 บาท จากราคาปกติ 1,488 บาทค่ะ
การันตีด้วยยอดสั่งซื้อล้นๆทุกปี
แถมได้บุญ2ต่อ ต่อแรก ไหว้องค์สำเร็จเปี้ยงปัง กับชุดสุดคุ้ม ขนมครบครบแบบฟลู ของถวายเพียบพร้อม
ต่อ 2 รายได้นำไปจัดสร้างองค์พระพิฆเนศปางมหาเศรษฐี ณ อุทยานพระพิฆเนศมหาเศรษฐีจังหวัดชัยภูมิ กับองค์พระพิฆเนศที่ใหญ่ที่สุดในโลก สั่งด่วน
จำนวนจำกัดนะจ๊ะ